บริเวณที่พักค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเรือนรับรอง ต้นไม้สวยมาก อันนั้นเมื่อกี้เราไปทำความสะอาดศาลากันนะคะ ก็ทำความสะอาดประมาณบ่าย 2กว่าบ่าย 3เนาะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เพิ่งเสร็จมัน5 โมงครึ่งเราต้องรีบไปอาบน้ำก่อนนะคะเราจะทำวัดเย็น5 โมง เอ้ย4 โมงครึ่งนะคะ มีเวลา ในการ จัดเตรียมสำหรับ ครึ่งชั่วโมงอันนี้ที่พักเรา ที่นี่ดีอย่างมีเครื่องซักผ้าด้วยโยมมาบริจาคไว้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ ไปดูข้างใน ถือว่าอุปกรณ์ก็ครบครันเนาะนี่เรา เสื้อผ้านะคะ ก็ชุดต้องพกมาเองนะคะ ชุด ปฏิบัติธรรมเนาะการนั่งลงน้ำร้อนอะไรเงี้ยมีให้ค่ะที่นอนมีให้นะคะ แต่ว่าเรา save แล้วก็พกมาของเรานะผ้าห่มเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็เป็นที่เก็บคือหมายถึงว่าถ้าใครเป็นมาพักใหม่ก็จะเก็บของไว้ในนี้กันนะคะ เอาที่นอนในนี้ไปใช้ได้แต่ว่าเราก็จะ save ก็คือจะพกมาเอง แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอะค่ะนะคะ นี่ พัดลมกาน้ำร้อนอะไรเงี้ยมีให้นะคะ โอเคค่ะ